สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงปลายปี 2023 แล้วนะคะ พี่ๆนักลงทุนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะออมก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะ เอาไว้ให้พี่ๆทุกคนเนี่ยสามารถไปใช้ได้ในปี 2024 หรือว่าปีหน้าได้เลยนะคะ ก็สำหรับเทคนิคในวันนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคเล่นสั้นทำกำไรแบบ Big Short ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยเนาะค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนาะออมนะคะก็จะให้พี่ๆนะคะใช้เทคนิคนะคะ โดยใช้ EMA นะคะ เส้น EMA 2 เส้นแล้วก็บวกกับ RSI ค่ะ เป็นสัญญาณเล่นสั้นนะคะ คือสามารถดูใน time frame ที่เล็กลงได้ก็คือ time frame 1 ชั่วโมงค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะ ใช้เทคนิคนี้เนี่ยไปเล่นรอบก็ได้เหมือนกัน สามารถไปดูที่ time frame day ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันเลย เงื่อนไขนี้นะคะก็คือ แท่งเทียนนะคะ เขาจะต้องยืนเหนือเส้น EMA ทั้ง 2 เส้นก่อน แล้วก็ RSI จะเป็นยังไงไปดูต่อไปเลยค่ะสไลด์ต่อไปเนาะ ตรงนี้นะคะ เงื่อนไขแรกเลยก่อนเลย ให้เรานะคะหา RSI ที่เขาเกิน 70 เนาะ เพราะว่าถ้า RSI เนี่ยเกิน 70 แสดงว่าเขาเกิด overbought ถูกไหมคะ มีแรงซื้อมากเกินไปเนาะ ตรงนี้นะคะ เรานะคะไปหาจุดที่ RSI เนี่ย เกิน 70 ก่อนให้เป็นเงื่อนไขแรก และเงื่อนไขที่ 2 ค่ะ ให้เราดูแท่งเทียนที่ตรงกับจุดที่ RSI เนี่ยเกิน 70 นะ แท่งเทียนนั้นเนี่ยเป็นแท่งเทียนสำคัญค่ะ ให้เราตีกรอบไว้เลย ให้เราตีกรอบไว้นะ ตีกรอบราคา high กับราคา low ของเขาไว้ แล้วเราจะซื้อได้ตอนไหนล่ะ ก็คือจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่ แท่งเทียนเนี่ยเขาทะลุนะคะแท่งเทียนทะลุกรอบที่เราตีไว้นะคะ และอีกจุดหนึ่งก็คือแท่งเทียนเนี่ยเขาจะต้องยืนเหนือเส้น EMA 21 แล้วก็ EMA 50 ก่อนในภาพนี้นะคะอาจจะเห็นแค่เส้น EMA 21 เนาะแล้วตรงนี้นะคะพอเขาทะลุได้เนี่ยเราก็สามารถเข้าซื้อเป็นจุดซื้อได้เลยนะ แล้วจุด stop loss ล่ะคือตรงไหน ก็คือกรอบที่เราตีไว้เนี่ยจุด stop loss จะเป็นจุด low ค่ะ low ของแท่งเทียนสำคัญเนาะถ้าราคาเขาหลุด low เนี่ยเราก็ต้องทำตามสัญญาณก็คือ cut ออกไปได้ แต่ถ้าเขาเนี่ยมีการย่อลงมาแต่ไม่หลุด low เนี่ยเห็นไหมคะเราก็สามารถถือทำกำไรต่อไปได้เลยค่ะอ๋อแต่ออมลืมบอกค่ะว่า ในตัวอย่างนี้นะคะออมนะคะได้นำ time frame 1 ชั่วโมงมาเป็นตัวอย่างเนาะอันนี้ก็จะสามารถใช้เล่นสั้นได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เราสังเกตดูนะ อันดับแรกใช่ไหมคะ RSI เกิน 70 เนาะเกิน 70 ให้หันไปมองด้านบน ไม่ใช่หันไปมองด้านบนแบบนี้นะให้ไปดูแท่งเทียนด้านบนนะคะ ที่เขาตรงกับ จุดที่ RSI เนี่ยเกิน 70แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราตีกรอบแท่งเทียนสำคัญนี้ รอนะคะ ราคาปิดเนี่ยสามารถยืนเหนือกรอบนี้ได้เป็นจุดซื้อค่ะ buy เป็นจุดซื้อ นะคะ พอซื้อไปแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ราคาเนี่ยเขาก็อาจจะมีการเหมือน sideway บ้างนะคะ แต่ว่าโดยถ้าเขาอ่ะไม่ได้หลุด low ของกรอบนี้เนี่ย ก็คือจุดตรงนี้เนาะ เราก็สามารถถือทำกำไรไปได้ค่ะอันนี้คือเทคนิคเนาะใน time frame day นะคะ เราจะลองไปดูตัวอย่างอีกเลยนะ อันนี้เหมือนกันนะคะ เงื่อนไขแรกที่ออมบอกนะ RSI อ่ะเกิด overbought ให้เราดูที่แท่งเทียนด้านบนนะ แล้วเราตีกรอบราคา high กับ low ไว้นะคะ แล้วถ้าเขาทะลุได้เนี่ย เห็นไหม เป็นจุดซื้อนะ จุดนี้เป็นจุดซื้อ แล้วก็สามารถถือทำกำไรไปได้เลยนะคะ และแท่งเทียนเนี่ยจะต้องยืนอยู่เหนือ EMA 21 ด้วย แสดงว่าเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะคะ และตรงนี้เนี่ยพอซื้อไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะอยากเข้าซื้อเพิ่มได้เหมือนกันจุดนี้ให้ทุกคนสังเกตนะคะ หุ้นนะคะมีขึ้นมีพักนะคะ มีขึ้นมีพักตัวอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเนาะ ซึ่งจุดนี้นะคะ ถ้าเรานะคะได้จุดตรงนี้มาแล้ว1จุดแล้วเราอยากเข้าเพิ่มอีก สามารถเข้าได้ที่จุดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าช่วงที่เขาขึ้นแล้วเขาพัก ตอนที่เขาพักตัวนี่แหละค่ะ เป็นจุดซื้อเพิ่มของเรานะคะ แต่ว่านะคะออมขอย้ำว่าขอให้เป็นแท่งสีเขียวแท่งนี้ และสามารถยืนอยู่เหนือราคาปิดเนี่ยยืนอยู่เหนือเส้น EMA 21 ได้ด้วยเช่นกัน ทำไมถึงจะต้องเป็นแท่งสีเขียว เพราะว่าแท่งสีแดงเนี่ยก็แสดงว่าแรงขายมากกว่าแรงซื้อใช่ไหมคะ ซึ่งเขาอาจจะลงไปอีกนะคะ ลงไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้ากลับกลายมาเป็นแท่งสีเขียวแล้วเนี่ยแสดงว่าแรงซื้อชนะแรงขายแล้วนะคะ มีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้สามารถช่วงนี้เนี่ยสามารถเด้งขึ้นไปได้นะคะ เพราะมีแรงซื้อกลับเนาะ อันนี้นะคะ จุดนี้นะเป็นจุดซื้อเพิ่ม ตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมคะ ขอเป็นแท่งสีเขียวที่พักตัวจบนะ พักตัวบน เส้น EMA 21 วันเราสามารถซื้อเพิ่มเข้าไปได้ เห็นไหมคะ พอเราซื้อปุ๊บเนี่ยคือแรงซื้อมันชนะแรงขายใช่ไหม แท่งเขียวพอเราซื้อเข้าไปแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ราคาก็เด้งขึ้นไปอีก อันนี้เป็นจุดซื้อเพิ่มนะคะ เนาะ ในตัวอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูอีกนะ เราดูตัวอย่างเยอะๆนะคะ เราจะได้ชินเนาะ เราจะได้ฝึกกันไปเนาะ อันนี้นะคะเหมือนกันเลย จุดแรกนะคะ ที่ออมบอกจุดแรกนะ นี่ RSI นะคะเกิน 70 ก็คือเกิด overbought ค่ะ แล้วก็ให้เราไปดูที่แท่งเทียนด้านบนนะคะ ก็คือตรงกับแท่งนี้ ให้เราตีกรอบเลยนะคะ ตีกรอบนะคะ ราคา high ราคา low ไว้ และถ้ามีแท่งเทียนที่เขาสามารถราคาปิดเนี่ยยืนเหนือกรอบนี้ได้เป็นจุดซื้อค่ะ เป็นจุดซื้อนี่ เนาะเป็นจุดซื้อ แล้วจุดพอซื้อแล้วเนี่ยก็ขึ้นไปแล้วเห็นไหมคะ2วันก็ขึ้นไปแล้ว แต่เขาก็พักตัวพักตัว แต่ไม่ได้หลุดกรอบล่างเลยนะคะ ไม่ได้หลุดจุดนี้ก็เราก็ไม่ต้อง stop loss เนาะเพราะจุดนี้คือจุด stop loss ของเรานะคะ ถ้าเขาไม่หลุดเขาสามารถยืนได้เนี่ย เราก็ถือต่อไปค่ะ แล้วใครอยากซื้อเพิ่มที่ออมบอกจำได้ไหมคะเมื่อกี้นี่ จะต้องเป็นแท่งที่พักตัวจบนะคะ ก็คือสามารถยืนเหนือ EMA 21 ได้ แล้วก็ขอเป็นแท่งสีเขียวซื้อเพิ่มนะตรงนี้ เห็นไหมคะว่าแท่งนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่าเขา ปิดต่ำนะเขาเนี่ยลากขึ้นไปเนี่ยราคา high อยู่ตรงนี้แต่สุดท้ายเขามาปิดที่ตรงนี้เลย คือปิดต่ำเลยนะคะ คือแรงขายชนะแรงซื้อ เราจะยังไม่เข้าซื้อที่แท่งเทียนสีแดง ให้เรามารอจุดที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาก่อนคือแท่งสีเขียว นะคะ แท่งสีเขียวใกล้ๆกับเส้น EMA 21 เราสามารถเข้าซื้อได้ แล้วเห็นไหมคะว่าราคาก็เด้งขึ้นแบบนี้เนาะอันนี้ใน time frame 1ชั่วโมงนะคะ สามารถเล่นสั้นได้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งก่อนที่เราจะไปดูกราฟจริงกันเนาะ ตัวนี้นะคะ เหมือนกันเลยตรงนี้นะคะ RSI นะคะ เกิน 70 แล้ว ให้เราดูที่แท่งเทียนด้านบนคือแท่งนี้ ให้เราตีราคา high กับราคา low ไว้ แล้วถ้ามันทะลุเนี่ย ราคาปิดสามารถทะลุได้ก็เป็นจุดซื้อ พอซื้อแล้วเห็นไหมคะ 1 2 3 วันที่ 4 เป็นยังไงคะกำไร ขึ้นขนาดนี้เลย แท่งยาวขนาดนี้เลย แค่นี้ก็กำไรแล้วนะคะ ถือแค่ 4 วัน 5 วันเนี่ย สามารถทำกำไรได้นะคะ ประมาณเนี่ย20-30% เลยนะคะ จุดนี้เนาะ อันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะแม่นมากเนาะในอันนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวออมจะพาไปดูกราฟจริงนะคะ ที่ time frame day กันบ้างนะ ความจริงอะ time frame 1 ชั่วโมงใครที่เล่นสั้นสามารถใช้เทคนิคนี้เล่นสั้นได้เลย แต่ว่าใครที่อยาก เล่นรอบเทคนิคนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าเราจะไปดูที่ time frame day กันนะคะ แม่นเหมือนกันเนาะ time frame day นะ เราลองไปดูนะ เดี๋ยวออมจะยกตัวอย่างหุ้นไทยแล้วก็หุ้นอเมริกาด้วยเลยนะคะ 2 ตลาดเลยเนาะ ตัวนี้นะคะกำลังมาแรงเอาหุ้นไทยก่อนละกัน JTS ค่ะกำลังมาแรงเลยนะคะ ขึ้นสูงมากเลยนะตัวนี้ ถ้าเราสังเกตทุกคนจำได้ไหมคะที่ออมบอกนะ RSI นะ อันนี้ออมตั้งมาแล้วนะคะ พารามิเตอร์ของ RSI เนี่ยคือ 14 วันค่ะ และด้านบนเป็นเส้น EMA ค่ะ เส้น EMA เนี่ย เส้นสีเหลืองคือเส้น 21 แล้วก็เส้นสีฟ้าคือเส้น 50 ค่ะ ซึ่งเขานะคะควรที่จะต้องชี้ขึ้นคือแท่งเทียนอะยืนอยู่เหนือเส้น EMA แบบนี้คือถูกต้อง คือเป็นโซนที่แข็งแกร่งนะคะ หุ้นแข็งแกร่ง หุ้นขาขึ้นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูเงื่อนไขเลย เงื่อนไขแรกนะคะ RSI เกิด overbought นะคะ ต้องมากกว่า 70 เนาะเราลองมาเนี่ยถ้าเราลองดูแท่งนี้ 72 นะ ให้ทุกคนสังเกตนะคะ 72 อันนี้อ่ะ เลขนะคะ เขาจะอยู่ตรงเนี้ยสีขาวๆนะคะ เขาจะไปตามเมาส์ที่ออมไปชี้เนาะ RSI เลขเขาจะอยู่ที่ตรงนี้สีขาวๆนะสมมตินะแท่งนี้ที่ออมไปชี้เลย แท่งนี้ 72 เห็นไหมคะว่าเกิด overbought แล้ว เพราะฉะนั้นให้เราดูกับแท่งเทียนด้านบนมันตรงกับแท่งเทียนไหน ก็คือแท่งเทียนนี้นั่นเอง ให้เราตีเลยค่ะ แท่งเทียนนี้แสดงว่าเป็นแท่งเทียนสำคัญละ นี่ ให้เราตีกรอบนะคะ ราคา high กับราคา low ตรงนี้เรียบร้อย แล้วถ้าต่อไปเนี่ยเขาสามารถยืนปิดทะลุได้นะคะ ก็คือแท่งนี้เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยทะลุได้อย่างแน่นอน เราสามารถซื้อได้นะ พอเราเจอนะคะ เราตีกรอบแล้ว ถ้าราคาปิดทะลุเนี่ยเราซื้อเลยนะคะ แท่งนี้นะ พอเราซื้อแล้วเห็นไหมคะ เป็นยังไง ราคาขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ราคาขึ้นเลยนะ อันนี้นะเป็น time frame day นะคะ ถ้าเราลองเอาไปเทียบกับ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ออมว่าน่าจะเจอก่อนเนาะ น่าจะเจออาจจะประมาณช่วงนี้อาจจะเจอก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะสำหรับใครนะคะ เล่นสั้นก็ยังได้ค่ะ เห็นไหมคะ เล่นสั้นได้ เล่นรอบยิ่งได้กำไรแบบ มาแบบเยอะเลยคำใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าพอเราซื้อแล้วเนี่ย ราคาขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งจุดตรงนี้นะคะ เห็นไหม โอ้โห แค่นี้นะคะ รับรองว่า สามารถเล่นรอบเนี่ยก็จะแม่นยำมาก อันนี้เป็น time frame day เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดู อันนี้นะคะคือหุ้นไทยที่กำลังมาแรงนะ JTS เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูหุ้นอเมริกาบ้างเอาตัวไหนดี ตัวนี้ ASML เนาะ ขอลองไปดูหุ้นอเมริกาบ้างเนาะ นะ อันนี้นะ ตรงนี้ปุ๊บ นี่เลยเห็นไหม อันนี้ออมก็ทำการบ้านมาแล้วเนาะ ออมก็เลยตีมาแล้วเนาะ อันนี้นะคะ ที่บอกนะ เงื่อนไขแรกนะคะ เงื่อนไขแรกก็คือ RSI เนี่ยจะต้อง RSI จะต้องเกิด overbought ก็คือเกิน 70 จุดนี้เกินไหม เกินนะเนี่ย 74 นะคะ ถ้าเราลองมองจากตัวเลขด้านซ้ายมือนะ ที่มันเป็นสีกรอบสีขาวๆนะ 74.39 จุดนี้ แสดงว่าจุดนี้เข้าเงื่อนไขแรกและเงื่อนไขที่ 2 เส้น EMA จะต้องชี้ขึ้นทั้ง 2 เส้นเลย คือโซนแข็งแกร่งหุ้นแนวโน้มขาขึ้นนะ และต่อมานะคะ ให้เราไปตีกรอบนะ ราคา high กับราคา low ของแท่งเทียนสำคัญนะคะ จุดที่ RSI เกิด overbought นั่นเอง ให้เราตีเลยกรอบนี้ แล้วก็ถ้าเราตีไปแล้วเนี่ย ตอนแรกเราอาจจะไม่เห็นนะคะ เนี่ย ถ้าเราตีไปแล้วเนี่ย เราดูเป็นวันๆไปนะ ให้เราติดตามไว้นะคะ พอเราตีเส้นแล้วนะ แล้วอันนี้ก็ยังไม่เบรกยังไม่มีแท่งเทียนไหนที่เขายืนได้นะ แต่ว่าจุดนี้นะคะ เห็นไหม จุดนี้เนี่ย เขาสามารถปิดเหนือได้ เอาจุดที่มันแม่นๆก็ได้ จุดนี้ ความจริงอันเนี้ย แท่งเนี้ยก็คือปิด เหนือ เหนือที่เราตีกรอบได้แล้วนะ หรือว่าแท่งนี้ก็ได้เห็นไหมคะ เราซื้อนะ พอซื้อปุ๊บเห็นไหมคะ 1 2 3 3 วันขึ้นขนาดนี้ นะคะ เล่นสั้นก็เล่น time frame day ก็ยังดูได้ time frame 1 ชั่วโมง ยิ่งเล่นเร็วได้เลย แล้วคนที่เล่นรอบเห็นไหมคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะกำไรนะคะ ได้กำไรคำโตเลยเนาะอันนี้เป็นหุ้น ASML เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีก ตัวไหนดี Uber อันนี้นะคะ ของหุ้นอเมริกานะ เห็นไหมคะ อันดับแรกนะ ให้เราดู RSI เนี่ยจะต้องเกิด overbought ก่อน 71 ก็ได้ แท่งนี้แหละ เนี่ย คือเกิด overbought และแท่งนี้นะคะ เกิด overbought แล้วก็ EMA ชี้ขึ้น คือแท่งเทียนอยู่เหนือ EMA เนาะ ถูกต้องแล้ว จุดนี้นะ ให้เรามองแท่งเทียนสำคัญนะ นี่ ตีกรอบเลย ราคา high ราคา low เลย ถ้าสามารถยืนปิดยืนเหนือได้เนี่ย ซื้อเลย ความจริงอะแท่งนี้ปิดยืนเหนือได้แล้วนะ หรือว่าแท่งนี้ก็ได้อะสมมติซื้อแท่งนี้ปุ๊บ เป็นไงคะ ราคาขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วจุดนี้บางคนอาจจะถามว่า อ้าว แต่ทำไมมันช้าจังอะมันได้ตั้งแท่งนี้ใช่ไหมคะ มันได้ตั้งแท่งนี้เลย อยากได้แท่งล่างๆ ความจริงอะถ้าเราไปดูควบคู่กับ time frame 1 ชั่วโมงอะออมว่าเราน่าจะได้ตั้งแต่จุดแบบ เนี่ย ตั้งแต่จุดก่อนหน้านี้เนาะ แต่อันเนี้ย time frame day ก็จะค่อนข้างแม่น เพราะว่ายิ่งเป็น time frame ใหญ่ก็จะยิ่งแม่นขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่า time frame 1 ชั่วโมงเอาไว้ดูสำหรับใครที่เล่นสั้นนะคะ เนาะ อันนี้ก็แม่นยำมาก ขออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะคะ TECL หุ้นอเมริกาเนาะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยให้เราหาเงื่อนไขแรกให้เราหา RSI เนี่ยเกิด overbought ก่อน เห็นไหมคะ 71 นะ ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย 71 และ EMA ชี้ขึ้น แท่งเทียนอยู่เหนือ EMA โอเค เข้าเงื่อนไขแล้ว ต่อมาให้เราหาแท่งเทียนสำคัญค่ะ ก็คือ จุดที่ตรงนี้ค่ะ เวลาเราชี้จุดที่ RSI อ่ะเกิด overbought แล้วให้เราดูเลยเนี่ย มันจะมีแท่งนี้ใช่ไหม เป็นแท่งเทียนสำคัญให้เราตีเลย ราคา high ราคา low ไว้ แล้วถ้ามันสามารถปิดทะลุได้แล้วก็เป็นจุดซื้อเนี่ย แท่งนี้ปุ๊บซื้อนะคะ ซื้อแล้วปุ๊บขึ้นเลย เห็นไหมคะ ก็ขึ้นนะคะ ขึ้นปุ๊บมีพักตัว มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดซื้อเพิ่มที่ออมสอนไปก่อนหน้านี้นะ หุ้นมีขึ้นต้องมีพักนะ แล้วพักเนี่ย การที่เราจะซื้อเนี่ย ไม่ใช่ซื้อแท่งแดง เราควรที่จะซื้อแท่งเขียว เพราะว่าอะไร แรงซื้อชนะแรงขายค่ะ เขาก็ซื้อแล้วมีโอกาสที่วันต่อต่อไปเนี่ย หุ้นก็จะเด้งขึ้นมากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย แท่งเขียวเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้ใครมีของแล้วอยากมีของอีก เพราะว่าแนวโน้มมันดีนะคะ เป็นขาขึ้นแล้วก็ซื้อที่จุดนี้ได้ คือแท่งสีเขียวพักตัวจบนะคะ บนเส้น EMA เนาะแต่ความจริงถ้าเราดูตั้งแต่แท่งนี้นะ เราจะเห็นเลยนะ เทคนิคนะคะ เทคนิคนะคะกราฟแท่งเทียนนะ เห็นไหมคะว่าเขาทิ้งไส้นะคะ แบบนี้นะคะ ทิ้งไส้ล่างนะ ทิ้งไส้ล่างเนี่ยคือระหว่างวันอะราคาวิ่งมาต่ำๆแต่ว่าก็ขึ้นไปปิดด้านบนนะคะ คือขึ้นไปปิดสูงแบบนี้เนี่ย แสดงว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ แบบนี้เนี่ยก็ความรู้แท่งเทียนเนาะ <laughs> ก็แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ ถ้าทิ้งไส้ล่างคือเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ โอเค เขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าอะไร แท่งอะไร hammer นะ แบบนี้นะ ทิ้งไส้ล่างคือ hammer นะ คือเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ โอเค อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ออมได้นำมาให้พี่ๆดูในวันนี้นะคะ ค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากให้ออมช่วยดูหุ้นนะคะ สามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ออมจะไปหาให้ตรงกับ pattern นี้นะคะ ที่ออมได้สอนไปเนาะค่ะและอีก 2 วันเนี่ยก็จะขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ ออมก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆนักลงทุนทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆพอร์ตเขียวๆนะคะกำไรเยอะๆเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย